ปกติแล้วเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีความสามารถในการเต้นในการร้องมีความสามารถอย่างอื่นที่แบบว่า เรา มีคนทั่วไปไม่รู้ไหมครับเป็น secret มีไหมครับ
เนี่ยค่ะมาเล่นคำต้องเชื่อม
คำต้องห้าม
ค่ะมาเล่นคำต้องเชื่อม
คำต้องห้าม
The sky fall when it crumbles.
และนี่คือคำต้องห้ามกับ Edge of Universe
เรามาสองคนนะ
เดี๋ยวพูดถึงเรื่องวงนี้ไหม
ได้เป็นตัวแทนมาสองคน
ได้ค่ะ ค่ะ
มันมีท่าไหมมีท่าการแนะนำตัววงนี้ไหม
มี
มี
แต่มันเป็นสำหรับเพลง
ใช
นี้
่
ได้
ค่ะทำด้วยกันถ้าทำต้องทำด้วยกันได้ไหมคะ
ได้ครับสอนก่อน
มันเคย
มันเป็นไล่เวทมนต์ baby boo อย่างนี้ค่ะแล้ว
ยีบู
อ๋อ
ค่อยสวัสดีค่ะพวกเรา
ได้ครับ
1 2 3
เบบี้บู
baby
พวกเรา
Edge of Universe
Edge of Universe
คืออะไร
โอ้พร้อมเพรียงพร้อมเพรียง
Edge of Universe ก็คือเป็นวงอยู่ในซีรีส์ที่พวกเราได้ปรากฏตัวอยู่ในนั้น
ซีรีส์ค่ะ
จริงๆต้องเรียกว่าเป็นโปรเจกต์แยกแล้วกันค่ะเพราะจริงๆชื่อวงในซีรีส์มันชื่อวงขอบจักรวาลและเป็นวงดนตรีเป็นวง
ใช่
อ๋อ
band ค่ะแต่ว่าอันนี้เราทำแยกออกมาเป็น Edge of Universe
อ๋อมีใครบ้างครับพี่มองกล้องก็ได้
มีเนยค่ะมีเจนนิสแล้วก็มีพิชชาแล้วก็มีตาหวานมีพี่แก้ว
อืม อืม อืมโปรโมทซีรีส์หน่อยไหม
มี ได้ค่ะค่ะก็ขอฝากเรื่องร้านวงโคจรนะคะก็ออกอากาศทางช่อง 3 ค่ะส่วนรายละเอียดอย่างอื่นนะคะก็เดี๋ยวติดตามทาง CMC Studio แล้วกันค่ะว่าเวลาช่องแบบว่าวันเวลาที่เขาเคาะจริงๆเป็นแบบไหน
ครับ
โอเคไหมคะ
ครับผม
โอเคครับ เราไม่ได้เจอกันนานมากเลยพี่อยากให้เจนนิษโปรโมทลูกปัด
อ๋อ นี่สินค้านะคะจาก glitty.bkk นะคะมีสร้อยแล้วก็กำไลหินมงคลนะคะแล้วมีพวงกุญแจด้วย
นี่คือทำทุกวันเลยนะผมดูนั่งไลฟ์ทำตลอด
ใช่ ใช่แล้วก็มีหมวกมีงานโครเชต์ค่ะ
อ่ะน้องเนยขายอะไร
ไม่ได้ขายค่ะตัวเอง
ขายกินป่าอยากกินนี่คุให้หน่อย
อ๋อถ้า
เออเคยกินยังเคยไปป่ะเนี่ย
เขาไปบ่อยมาก
หนูไปบ่อยมากหนูได้ประกาศนียบัตรลด 20%ด้วยค่ะ
อ๋อ
อุ้ย
เพราะว่าหนูไปบ่อย
ไอ้นัทเคยไปกินเปล่า
เคย
ใช
เคยแล้วครับ
่
พี่นายก็เคยไป
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เปิดเป็นบุฟเฟ่ต์แล้วค่ะใช่
อ๋อเหรอครับโอ้ดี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 มันปูนี่สุดยอด
ไปได้นะคะเปิดบุฟเฟ่ต์แล้ว
ชัวร์ชัวร์นี่ชัวร์
จริงจริงจริงอ่ะ
เอาไหมอ่ะ
กูไม่รู้
เลย
ไม่มันดูเหมือนมันไม่เคยไปแล้วมันพูดอ่ะเคยไปนะเอาเคยไป
เจอเจนนิสด้วย
เคยไป
ไปแล้ว
โปรโมทอะไรของตัวเองมั้งสิ
อ๋อ ก็ฝาก IG noeyyyy.kw ค่ะ ถ้ามีอะไรก็อาจจะอัปเดตผ่านทางนั้น
เจนนิสเชิญโปรโมทอย่างอื่นเลย
ตอนนี้ละครเรื่องหวานรักต้องห้ามนะคะทางช่อง 3 ออนแล้วหนูเล่นมานิดนึงฝากซีรีส์เรื่องโฮมรูม29 ตัวประกันด้วยนะคะ มีนักแสดงมากมาย
โอเควันนี้นะครับเราจะเล่นคำต้องห้ามเราจะแบ่งทีมกัน2ฝั่งแบบนี้พี่เติ๊ดจะอยู่กับน้องนัทบางละมาดและเนยกับเจนนิสถ้าพร้อมแล้วไปเล่นเกมกันเลย
ครับผม
เริ่ม
มา
เพลงพวกคุณชื่ออะไร
Baby Baby
บู
เป็นเพลง
ป๊อป
ว้าว
เคยฟังไหมครับ
ต้องตอบ
เคยค่ะเคยฟังค่ะ
เคยฟัง อ๋อ
พูดแล้วเหรอ ใครพูดนะ เนยพูดแล้วเหรอ
พูดว่าอะไรคะ เคยค่ะ เคยฟังค่ะ
เมื่อกี้เนยพูดอะไร
เคยฟังแหละ
เป็นไง
งั้นหนูต้องไม่พูดแล้วปะ
พูดสิพูดหน่อย
เราไม่ตายเราไม่ตาย รายการเตอร์จ็อบเบอร์เป็นรายการอะไรคะ
รายการน้ำดี
พอดแคสต์ อะไร
ไปไวมาก
พอดแคสต์ครับที่พูดถึงเรื่องการงาน
อ๋อ
งานนั้นยังไงคะ
ก็เช่นนะครับการทำงานในออฟฟิศ
ครับ
ว่ามีปัญหาอะไรบ้างแล้วเราก็มาถกกันในประเด็นต่างๆเนยครับ
ค่ะ
เพลงล่าสุดของคุณน่ะ
ครับ
ปล่อยไว้เมื่อไหร่ครับ
อุ๊ย เว้นนะคะ เมื่อไหร่คะ
ปล่อยยัง
ปล่อยไปแล้ว ปล่อยไปแล้ว
อุ๊ย อันนี้ซ้อมเนาะ
ไม่ซ้อม นี่เราไม่รู้เลยนะ
ฮะ
ฮะอะไรวะ
มีฮะแน่นอน
เขายังไม่ถามอะไรเราเลย ให้นัดทาย
พูด
ที่เขาจะถามว่าปัญหา
ปัญหา
รักครับ
เฮ้ย ใหม่ยังไง ขอ อะไรวะไม่มีเลยเนี่ย
เดี๋ยวให้น้องๆถามบ้าง
ได้
ให้นัทถามบ้าง
ได้ผมถามบ้าง
ที่กูถามคนเดียวเลย
มาพร้อมเลยวันนี้เดินทางมากันยังไงครับผมเจนนิษฐ์และน้องเนย
ถามใครถามใครมองใครเมื่อกี้ถามใคร
ถามทั้งสองคนเลยครับเดินทางมาอย่างไร
แอปพลิเคชันสีเขียวค่ะ
อ๋อ
เวลาเรา เดินทาง
ครับ
ไปทำงาน ไปทำงาน
อ๋อ
เวลาเราเดินทางไปทำงาน
ครับผม
ไปอีเวนต์หนึ่ง
ครับผม
เราเจอผู้คนเยอะแยะเลยอะ
โอ้ยมากมายหลากหลาย
ถ้าให้เลือกได้สักคนหนึ่งคนอยากเจอใคร
อยากเจอพี่
คนเดียว
เจอครับเจอ
เขาบอกแล้วว่าอย่าทวนคำ
อ่ะตอบก่อนละอ่ะแล้วอยากเจอใครครับอยากเจอใคร
อ่ะ ได้คนเดียว
อยากเจอใคร
พี่
พี่อะไร
นัด
อ๋อ
อ๋อ
ยังจำได้อยู่
โอเคครับ
สุดหล่อสุดหล่อ
ไม่ใช่ คนนี้ไม่ใช่สุดหล่อสุดหล่อมันอีกคนหนึ่ง
เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เมื่อวานไปรับรางวัลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ผ่านที่ไหนบ้างคะ
อยู่แถว CDC เคยไปไหมครับ CDC
CDC คือ
หรือมัน DCD วะ
โชว์ DC
โชว์ DC
โชว์ DC หรือเปล่า
โชว์ DC
รู้สึกยังไงคะไปรับรางวัลได้ขึ้นไปพูดไหมคะ
แน่นอนครับนั่งอยู่ข้างอิง
เฮ้ย
พี่เหว่ง
หา
นนทนนท์
โอ้โห เสียเล็บทั้งนั้นชอบไหมล่ะครับ
ชอบไหมล่ะครับ
สุดๆค่ะ แบบตื่นเต้นเลยถ้าอยู่ข้างๆใจเต้นเลย
เอ้ย
ขับมอเตอร์ไซค์เป็นไหมครับเจนิส
เคยครั้งหนึ่งค่ะ
เป็นไงครับ
แต่มีคนซ้อนค่ะมีคนซ้อนค่ะ โห
อ่ะถ้ามีคนซ้อนและใครเป็นคนขับครับเนี่ย
เอาตาเหลือกหมดแล้ว
อ้าวงงเลยตายเรื่องหมดเลย
ไรเดอร์ค่ะ
ไรเดอร์
ถ้าเกิดว่า
ครับ
พี่เนี่ยอยากไปสักที่หนึ่งแล้วพอดี รถพี่เสียพวกเราจะทำยังไงครับ
โท
โทรหาใครครับ
รแจ้งศูนย์ช่วยเหลือค่ะ
แล้วบอกว่าอะไรครับ
รถสตาร์ทไม่ติด รถสตาร์ทไม่ติด
โอ้
สุดยอดไม่ธรรมดา เฮ้ยมันเมื่อกี้ที่พี่เจนิษฐ์พูดบ่อยก็คือเหนื่อย เฮ้ย
สุข
โอ้โห
อ๋อมองกับผ่านเชี่ยกูลืมหมดเลยอะ
มอง ครับผม ไม่แน่ใจว่าบ้านทั้งคู่อยู่แถวไหนบ้างครับมาไกลไหมครับวันนี้
เตาปูนค่ะ
พระราม 9ค่ะ
พระราม 9
เมื่อเช้าตื่นกี่โมงคะ
8 โมงบางวันตื่น7 โมงไปวิ่งก่อนด้วย
6 โมงเช้าบางที6 โมงเช้าบางที
เช้าเช้าไง
โมงแน่เลย
เช้า
อ๋อ
เฮ้ยพี่ตาเก่งอ่ะ
เฮ้ยเช้า
พอมีฝีมืออยู่บ้างครับ
ครับ
คิดว่าตัวเองเก่งเกมอะไรที่สุดคะ
คำต้องห้ามครับ
มั่นใจแค่ไหน
มั่นใจ
เท่านี้
เออพูดพร้อมกันนี่เป็นไปได้นะ เออพูดพร้อมกันด้วยอ่ะ
เล่นบ่อยเลยรู้ใช่ไหมคะ
รู้สิ
ปกติเวลาว่างพวกเราทำอะไรเพื่อสร้างความสุขให้ตัวเองครับ
โหคำถามบอดพอดแคสต์
ทำอะไรเพื่อสร้างความสุขทำอะไรเพื่อสร้างความสุข
นั่งมองต้นไม้ค่ะ ฮะต้นไม้เหรอ
ซ้ายสุดครับ
มอง
โอ้โห
ส่วนมากนั่งมองต้นไม้ ที่ไหนครับที่ทำให้ตัวเองรู้สึกแบบมีความสุขมาก
รู้ว่าจะยอมให้ไม่ต้องขนาดนี้ก็ได้
นั่งมองต้นไม้
อืม
ใครมองฮะ
ใครมอง
ฉัน
เฮ้ย
เธอ
ฉัน
กับใครอีก
เธอ
ฉันก็มอง แล้วเธอล่ะใครมองต้นไม้
นี่
เห็นอะไรบนต้นไม้นั้นครับ
หนอน
อ๋อ
หนอน
จิเมโยไตจิเมโยไต
จะดึกจะดึกจะตายอยู่
อะไรนะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
พูดว่าอะไร
จิเมโยไต
มันตายอยู่
อ๋อแล้วดูที่ไหนนะครับส่วนมากนั่งดูที่ไหน
แค่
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 ดูที่แค่ผมว่าเรามาถามเกี่ยวกับ hobby ดีกว่า
ได้เชิญครับ
ปกติแล้วเนี่ยครับวันหยุดเนี่ยวันหยุดของทั้งสองคนเนี่ยครับ
ไปไหน
ใช่
ถามเลยไปไหน
ไปไหน
นอนค่ะ
นอน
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 นอนที่
เย้หนูดูฉลาดแล้ว
รอเล่นรอเล่นหมดเวลาแล้วตายแล้ว
เขาถามเกี่ยวกับต้นไม้
เที่ยว
ผิดครับเหลือคำหนึ่งครับ
เขาชอบถามเกี่ยวกับต้นไม้อ่ะ
เที่ยวไม่ใช่
กำลังเข้าเข้มๆเลยเนี่ยตายซะก่อน
ปีนเหรอ
ผิดครับ
ปีนเป็นกิริยาด้วย
ไม่ใช่คำต้องเชื่อม
ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยพูดกิริยาได้
โอ้
สมมุติว่าถ้าเราจะไปสถานที่แห่งหนึ่งที่ ต้องเรียนไปด้วยต้องทำงานไปด้วยแล้ว มันคือที่ไหน
ทำไมถามยากจังอะ
ตอนนี้ยังไม่ถูกเลย
ดีกว่า เจนเนี่ย
ก็พยายามสร้างรูปประโยชน์แล้วไง
ผมได้แล้ว
เชิญ
เจนนี่เนี่ยมีร้านอาหารแถวแถวในเมืองใช่ไหมครับ
แถวในเมือง
สุขุมวิท
สุขุมวิท
No
ไม่เอกมัย
เอกมัย
No
พระรามเก้า
พระรามเก้า
พระรามเก้าผมจำได้พระรามเก้าใช่ไหมทีนี้
จำได้ก็เหี้ย ไล่ทุกที่แล้วเนี่ย
พระรามเก้าใช่ไหมครับอยากจะทราบว่าปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมติเนี่ยวันนี้นัดกับพี่เติ๊ดเนี่ย เราตายได้เพราะว่าเราทีเดียวเลย
ใช่ ถูกเพราะว่าอันเนี้ยจะตายกี่ครั้งก็ได้เพราะถ้าเขาพูดแล้วปรึ๊ดเลยปรึ๊ด
เราตายได้ ได้ ไม่เลยเดี๋ยวหมดเลยแล้วปกติเนี่ยผมสมมติวันเนี้ย เลยผมอะนัดกับพี่เติ๊ดเนี่ยจะไปทานที่ร้านคือต้องจองก่อนหรือว่าสามารถที่จะ walk in เข้าไปได้เดี๋ยวนี้เลยหรือไม่ต้องรอ
ทั้งสองอย่างค่ะ
อะไรบ้างทั้งสองอย่างลืมไปหมดแล้วนะถามอะไร
บอกว่าวันนี้
ไลน์จองได้ค่ะ
อ๋อ มีเหม็นตายสักคำไหนบอกเรียกหมดเลยไง เจนนิษครับ
ค่ะ
เดี๋ยวไปไหนต่อครับ
กลับบ้านค่ะ
รอก่อนได้ไหมยังไม่เดี๋ยวขอถ่ายคลิปกับบางละมาดก่อนได้ไหมครับ
จัดไป จัดไปสุดเหรอ
ไม่ใช่คนนี้อีกคนนึง ปกติแล้วเรารอแท็กซี่ที่ไหน
ฟุตบาท
จริงนะผมไม่เคยรออยู่ชั้นสองเลย
สีฟุตบาท สีอะไร
คืออะไรอะค่ะ
สีอะไรฟุตบาทสีอะไร
สีปูน
เฮ้ยหนูอยากถามบ้างขอถาม เมื่อกี้พี่พูดกันว่าสอบเลยนะคะโทอีก
โทอีก
ครับผม
เป็นยังไงบ้างคะ
เป็นที่น่าพอใจ
เป็นที่น่าพอใจมากๆเลยครับ
ครับผม
ทำไมถึงทำคอนเทนต์นี้อะคะ
อ๋อสำหรับคนที่อยากจะไปสอบโทอีกก็จะได้แบบความรู้ก่อนจะไปทำไมเราถึงต้องสอบโทอีก ทำไมเราถึงต้องสอบโทอีก
เอาไปทำงานได้ค่ะใช่ไหมคะ
มันไม่ต้องนี่ทำงานอ่ะ
ก็มีบางอัน
Hey, I remember syrup sandwiches and crime allowances. Finesse a nigga with some counterfeits, but now I'm counting.
มีเธอบอกต้องมีเธอบอกต้องมี
ใช่
ไม่ต้องมีหรอก
เดี๋ยวทั้งสองคนก็ได้ไปสอบครับ
ทำไมคะ
ไม่ใช่
เอา
วางแผนผิดขอโทษ
หน้าตาพวกหนูดูฉลาดไหมคะ
ฉลาดครับ
ฉลาดมากเฮ้ย
โอ้ยหมดแล้วเหรอ
พี่เอาเลยป่ะ
เฮ้ย
ดู ไป
เฮ้ยไม่ใช่โอ้ยไม่เข้าล็อกเลย
มีต้องจองกับหรือออนไลน์
ต้องจองไหม เดิน
ถ่ายยัง
ได้เดิน
ไม่มีค่ะ
ถามอะไรอะเมื่อกี้
โอ้คือทีเดียวเลยอะเมื่อกี้กะแบบพึด
จองเหรอ
ไม่มีค่ะ
เฮ้ย
ทำ
รอ
รอ
เดี๋ยวพี่สงสัยว่าทำไมเดี๋ยวไม่ออกมา
โห ต้องรอเดี๋ยวไง
โอ้โห สบายนี้ <laughs> โอ้ยตายตายตายอย่างนี้
สบายเหรอ
เห็นว่า
ครับ
ซีรีส์ที่พวกเราไปเล่นกัน
ครับ
เราอะแบบตอนแรกเขาจะมีการแบบ ให้เล่น ไม่เป็นไรเพราะว่ากูจะเอาพืชเลย
ไม่เป็นไรอยู่แล้ว ได้เพื่อนเลย
เห็นว่าเขาจะให้เราแบบเล่นเพลงถูกไหมเพราะอะไรถึงกลายเป็นเกิร์ลกรุ๊ป
ในนิยายมี
อ๋อ
อ๋อในนิยายมีเกิร์ลกรุ๊ป
ในนิยายมีการเล่นเพลง ด้วยเหรอครับ ใช่ไหม
อันนี้จะหลอกเขาหรือเฉลย
ใช่หรือเปล่า รอเขาใช่ไหมครับ
มีค่ะ
มีใช่ไหมครับอ๋อแล้วเราได้เล่นไหมครับ
ได้ค่ะ
อืม
ทำไมถึงได้เล่นนะครับ
เออ
สวย
เอ้ย
คัดหน้า
โอ้ย
มีความสามารถบอกไป
ปกติแล้วเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีความสามารถในการเต้นในการร้องมีความสามารถอย่างอื่นที่แบบว่า เรา มีคนทั่วไปไม่รู้ไหมครับเป็น secret มีไหมครับ
เนี่ยค่ะมาเล่นคำต้องเชื่อม
คำต้องห้าม
เนี่ยค่ะมาเล่นคำต้องเชื่อม
คำต้องห้าม
The sky fall when it crumbles.
ตายได้ไงหมดเลยบ้าเปล่า
คำต้องเหรอ
ห้ามคำ แต่คุณตะกี้ตายคำว่า
ตายคำว่าเล่นโอ้ย
คำนี้นะ
เย้
เฮ้ยเมื่อกี้หนูเผลอก้มไปอะ
หักคะแนน
ไม่ได้คะแนนหนูน้อยมั้ง
โหยากจังยังไม่ทันรู้เลยเดี๋ยว
คำต้องห้ามอ่ะคิดดูดิดูเอาคำมาให้เราสิ
เพลง
ได้ค่ะ
เฮ้ยเพลงเหรอ ว้าว
พี่พูดไปแล้ว
ฮะ
พูดไปบ่อยด้วย
อะไรอ่ะจำไม่ได้แล้ววง
หุย
อะไรอ่ะ อุ๊ย
นี่ไง
เพราะ
เอ็มวีมีเล่นเพลงเพราะ
เฮ้ย
อุ้ยใกล้เคียงนะ16-11เองนะ
ไม่ไกลไม่ไกลเพราะว่าไอ้คำต้องห้ามทีมอ่ะคะแนนมันเฟ้อ
เว้ย
อ๋อ
มันไม่เหมือนตอนเล่นเดี่ยวใช่ป่ะที่แบบมันมีไม่กี่คะแนนใช่อันนี้มันแบบ3แล้วเราทายของตัวเองได้อีก3
ที่มันหนึ่ง
ใช่
แล้วความจริงถ้ามีอีกรอบหนึ่งอาจจะชนะก็ได้มั้ง
เอาเล่นต่อไหมลองเล่นต่อ
ติดใจติดใจนี้
โปรโมทอย่างอื่นไหมโปรโมทอย่างอื่นด้วยไหม
ค่ะแล้วก็ฝากซีรีส์ร้านวงโคจรด้วยค่ะแล้วก็เพลง Baby Baby Blue ค่ะ แล้วก็ฝากเทปนี้ด้วยค่ะแล้วก็จ้างงานได้นะคะจ้างงานได้นะคะ
โอ้ ย
ได้ครับ
ขอบคุณค่ะ
เราแบบมาฟรีได้ไหมครับ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา